ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับคลิป ดีๆนะครับกับช่องทาง YouTube นะครับกับ เอกหยอยคนบ้านนอกนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำ ต้มยำไก่นะครับ วัตถุดิบเรา ก็คือไก่นะครับไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านนะครับไก่บ้านก็จะมีรสชาติที่จะเหนียวเหนียวหน่อยนะครับ ขั้นแรกนะครับแล้วก็วันนี้ เราจะทำแบบ ต้ม ถ่านนะครับต้มถ่าน เพราะมันจะมีความหอมอยู่นะครับ นี่จะเป็นเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุง เครื่องปรุงของต้มยำนะครับก็จะมี มะขามเปียกนะครับ แล้วก็ข่า ข่านะครับ ข่า ตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดนะครับหอมแดงนะครับ หอมแดงหอมขาวนะครับ ทุบพอเหลือกนะครับแล้วก็จะมีปรุงรสรสชาติเผ็ดนะครับกับ พริกขี้หนูนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับเพิ่มความหอมนะครับ รากผักชีนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับต้มน้ำนะครับให้เดือดนะครับเราก็จะใส่ มะขามเปียกไปก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่นะครับเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ ไก่เมืองนะครับหรือว่าไก่ ไก่บ้านนะครับ ใส่ไปเลย ครับหลังจาก เราต้มไก่นะครับเราต้มไก่กับ มะขามเปียกลงไปนะครับเพื่อความ หอมนะครับเพื่อเข้มข้นของน้ำนะครับ ตอนนี้ ครับมันก็จะมีน้ำมันของไก่นะครับแล้วก็ฟองนะครับที่เกิดจาก น่าจะเป็นเลือดนะครับเลือดของไก่นะครับ เราก็จะทำการตักออกนะครับ ตักออกให้หมดนะครับ ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ ไก่นะครับไก่เมืองนะครับหรือไก่บ้านนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ส่วนผสมนะครับ ผมจะไม่ใส่ พร้อมกับไก่นะครับเพราะว่าเครื่องเวลาเราเอาใส่ ไปพร้อมกับเครื่องนี่ รสชาติมันจะขมนะครับน้ำมันจะขมนะครับเราจะใส่ทีหลังนะครับไก่ก็ต้มประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่านะครับมันจะเหนียวนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ใครที่ชอบเผ็ดนะครับ ขาดไม่ได้นะครับพริก อ่าพริกแห้งนะครับ หรือว่าพริก คั่วนะครับ เรานำไปคั่วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ใส่อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนใกล้จะสุกนะครับ ผงชูรสนะครับ เกลือนะครับ เป็นเกลือป่นนะครับ เกลือนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ ห้านาทีนะครับ ห้านาทีเพื่อให้ ความหอมของตะไคร้นะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ส่วนของ ผสมของเรานะครับ ให้ คายน้ำออกมานะครับ ครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ สูตร ต้มไก่ นะครับ กับ เอกหยอยนะครับ คนบ้านนอกนะครับ ต้มไก่สูตรแบบต้นตำรับนะครับ ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ให้พี่น้องลองทำดูนะครับ รสชาติเยี่ยมมากนะครับ สูตรนี้นะครับ confirm นะครับ ช่วยกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิป ดีๆจาก เอกหยอยคนบ้านนอกนะครับ คลิปนี้ก็ขอ ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ